จากธนผานิชพิเศษดีนะคะ อยู่ที่อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จะมาแนะนำนะคะชาเพื่อสุขภาพนะคะ ก็คือชา อายุวัฒนะนะคะร้อยแปดดูแลสุขภาพนะคะ ซึ่งตัวจ๋าเองเนี่ยก็ได้ทานนะคะ ในนี้นะคะก็จะทานง่ายๆนะคะ เนี่ยซองจะเป็นอย่างนี้นะคะนะคะหนึ่งซองนะคะ ก็ทานได้หนึ่งครั้งนะคะ กดน้ำร้อนใส่นะคะ แล้วก็รอไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ ฤทธิ์ของชาตัวนี้นะคะ ก็จากที่จะได้ทานนะคะ ทานไปประมาณ สิบ วันนะคะ ก็จะรู้สึกว่าไขมันนะคะ ที่มันอยู่ตามร่างกายเนี่ย ตามเอวเนี่ยค่ะ ที่มันมีไขมันเนี่ย มันก็รู้สึกว่ามันลดลงนะคะ รวมถึงขานะคะ ต้นขาที่ใหญ่แขนหนาขาใหญ่เนี่ย มันลดลงนะคะ ซึ่งชาตัวนี้กิน หอมมากนะคะ แล้วก็ทานง่ายนะคะ อร่อยมาก ทีนี้ชาตัวนี้มันจะไปช่วยในเรื่องของทำให้นอนหลับสนิทนะคะ แล้วก็ช่วยในระบบของลำไส้ทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยค่ะ ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ระบบเลือดลมนะคะ โดยปกติแล้วจะจะเป็นคนที่ปวดหัวบ่อยนะคะ ก็จะรู้สึกบางครั้งก็จะชาตามมือตามเท้าถ้านั่งทำหน้าคอมนานๆเนี่ย พอหลังจากทานชาตัวนี้เข้าไปนะคะ จะรู้สึกว่าอาการมือชาเท้าชาเนี่ยมันหายไปนะคะ มันไม่เกิดขึ้นอีกนะคะ แล้วปกติจะเป็นคนที่ทำงานเยอะเนี่ยก็จะนอนหลับยาก หลังจากนั้นก็ทานชาเข้าไปได้ประมาณ สิบ วันเนี่ยทำให้นอนหลับสนิทหลับลึกนะคะ ซึ่งอ่าเนี่ยค่ะชาตัวเนี้ย มันสุดยอดมากๆเลยนะคะ จะได้มานะคะ เป็นชาสมุนไพรที่มีนักอ่าเรียกว่าท่านด็อกเตอร์คนหนึ่งนะคะ ท่านได้คิดค้นสูตรพิเศษขึ้นมาแล้วท่านก็ทำมาเพื่อที่จะช่วยเหลือคนนะคะ ที่ไม่มีตังค์ค่ะ ซึ่งราคาตัวนี้เป็นราคาที่ถูกมาก ฉะนั้นแต่จะจะแบ่งปันทุกท่านนะคะ ที่มีปัญหาสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนะคะ น้ำหนักเกินนะคะ นอนไม่หลับนะคะ ระบบขับถ่ายไม่ปกตินะคะ หรือแม้แต่นะคะ มีระบบเลือดที่ผิดปกตินะคะ ตัวนี้นะคะ จากที่ทานไปนะคะ มีคนที่ทานเนี่ยทำให้เบาหวานนะคะ ดีขึ้นนะคะ ไขมันตรวจแล้วไขมันลดลงนะคะ ทำให้เรื่องของการผิดปกติของร่างกายเนี่ยค่ะ คือมันดีขึ้นนะคะ ฉะนั้นจะอยากแนะนำนะคะ ตัวนี้ลองทานดูนะคะ ดีจริงค่ะ ดื่มเพื่อบำรุงสุขภาพนะคะ ทำให้ระบบสมดุลในร่างกายเราดีขึ้นนะคะ ทำให้นอนหลับสนิทหลับลึกนะคะ ระบบขับถ่ายดีนะคะ ระบบเลือดดีนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ อยากจะแนะนำนะคะ ทานชาตัวนี้ทานแล้วเปลี่ยนชีวิตนะคะ ทานแล้วสุขภาพดีแถมมีรายได้นะคะ สนใจติดต่อคนที่ส่งลิงก์นี้ให้คุณนะคะ แล้วเราพบกันค่ะ
บริการคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์ต่อเป็นสะพานบุญด้วยนะครับ